เฮ้ยคุณผู้ชม สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการเซียนธุรกิจนะครับ ทุกวันศุกร์ทาง Nation TV 3 โมงครึ่งกับผมฟิลปรัชญาเอกครับ วันนี้ครับผมยังอยู่กันที่ร้าน Banana IT ครับ ผมก็พา Dreamer คนที่มีความฝันของเราวันนี้ คุณเต้ยที่อยากที่จะเปิดร้านคอมพิวเตอร์ อยากที่จะเปิดร้านขายอุปกรณ์ gadget ให้กับ hardcore gamer หรือว่าคนที่เล่นเกมนะครับ ผมก็เลยพามาพบกับคุณกฤชวัฒน์ที่เป็นผู้ก่อตั้งบริษัทคอมเซเว่นเจ้าของร้าน Banana IT อย่างนี้ครับ สิ่งหนึ่งที่ผม สงสัยมานานแล้วก็คือ Banana IT ในสมัยยุคของ Banana IT เนี่ยมีทั้งพันทิปพลาซ่าที่ทุกใครๆก็ต้องไปพันทิปแต่ปัจจุบันมันไม่เป็นแบบนั้นแล้วคนซื้อออนไลน์มากขึ้น หน้าร้านเนี่ยก็จะไม่เหมือนสมัยก่อนแล้ว แบบนี้คุณเต้ยคุณกฤชวัฒน์มองว่าคุณเต้ยคุณจะต้องปรับตัวยังไง ที่จะในการเปิดหน้าร้านเพื่อที่จะทำให้สามารถอยู่ได้ในสถานการณ์การแข่งขันที่ Red Ocean แบบแข่งขันกันดุเดือดมากๆอย่างนี้ครับ
ครับ คุณเต้ยเนื่องจากว่าคุณเต้ยมีกลุ่มลูกค้า ที่ specific ที่เราเจาะจงไว้ละเรียบร้อยแล้ว
อาใช่ใช่ครับผม
นะฮะเราเนื่องจากว่าทุนเราน้อยเราขอให้ยึดกลุ่มลูกค้าของเราให้แน่นๆนะฮะแล้วก็ในลักษณะว่ากลุ่มเราเนี่ยเป็นกลุ่มเกมเมอร์
ใช่ อืม อาใช่ครับผม
นะฮะ กลุ่มเกมเมอร์ดังนั้นว่าเฮ้ยเราต้องยึดกลุ่มเกมเมอร์ตรงนี้ให้โอเคเกมเมอร์ต้องการอะไรครับเกมเมอร์ต้องการพวกdevice ที่ เหมาะแล้วก็ที่ดีสำหรับการแข่งเกมใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นเมาส์คีย์บอร์ดหรือแม้กระทั่งแผ่นรองเมาส์แผ่นรองเมาส์อ่ะเชื่อไหมบางยี่ห้อ500-600
อาใช่ครับ แผ่นรองเมาส์ด้วย
บาทก็มี
ใช่
แผ่นรองเมาส์ต้องแผ่นรองเมาส์เฉพาะเลยเหรอครับ
ใช่ใช่มีแผ่นรองเมาส์โดยเฉพาะเพราะว่า
ผมยังใช้กระดาษ A4 อย่างนี้เลยครับคุณผู้ชมพลิกด้านหลังแล้วก็
ครับ
ทั้งหูฟังแล้วก็ไมโครโฟนด้วยนะครับ
ใช่ ใช่
ทุกอย่าง
หูฟังเนี่ยเทพเลยนะฮะประมาณเนี้ยของเกมเมอร์แบบว่าฟังดูปุ๊บอ้าวเขากำลังจะยิงมาทางด้านซ้ายขวาเขากำลังจะโยนระเบิดมาทางด้านซ้ายเนี่ย
อ๋อต้องชัดอย่างนี้เลย
ชัดเลยนะฮะมันละเอียดมากนะครับพวกนี้นะครับ
ใช่ ใช่ครับผม แล้วก็มีการถ้าพวกคีย์บอร์ดเกมเมอร์พวกเนี้ยเขาจะตั้งโปรแกรมได้ตั้งโปรแกรมได้แล้วก็มีถ้าเป็นใหม่ๆยุคใหม่ๆหน่อยจะมีตั้งแสงไฟ อะไรอย่างนี้ด้วยคือมันจะรู้สึกพิเศษกว่าเวลาเกมเมอร์เขาเล่นเนี่ยเขาจะรู้สึกพิเศษกว่าถ้าเป็นคีย์บอร์ดกับคีย์บอร์ดธรรมดาทั่วไปเนี่ยถ้าเราเขาเล่นคีย์บอร์ดเกมเมอร์เนี่ยอารมณ์ที่เขาเล่นเนี่ยเขาจะรู้สึกดีกว่า
อ๋อจะแตกต่างกันด้วย
อ่าใช่ครับแล้วบางคนเนี่ยจริงๆเขาเอาไปแข่งด้วยอะไรอย่างนี้ด้วย
ในฐานะที่ผมไม่ได้อยู่ในวงการนี้ผมจะนึกภาพไม่ออกเลยนะคุณเต้ย เยอะไหมกลุ่มคนที่เป็นเกมเมอร์ในประเทศไทยเยอะเยอะมากน้อยขนาด
ก็ถ้าก็เยอะนะครับเพราะถ้าเป็นเด็กสมัยเนี้ยเขาก็เล่นคอมพิวเตอร์กับโทรศัพท์มือถือ กันซะส่วนมากเลยจะเป็นการ บอกต่อด้วยว่าถ้าเราใช้แล้วเพื่อนเราใช้เนี่ยจะโอเคก็จะเป็นการคุยกันบอกต่อไปเรื่อยๆว่าเราใช้อันนี้โอเคใช่ใช่
อ๋อแต่ว่าร้านเกมอินเทอร์เน็ตคาเฟ่สมัยนี้คือเขาไม่ได้มาเล่นตามอินเทอร์เน็ตคาเฟ่แล้วใช่ไหมเขาเล่นกันที่บ้าน
ใช่ครับ เล่นที่บ้านออนไลน์ได้เลยเพราะว่าคอมพิวเตอร์อะไรหาซื้อได้ง่ายด้วย
เล่นที่บ้านออนไลน์ได้เลย อ๋อแสดงว่าภาพที่ผมไม่ได้เห็นเด็กๆนั่งอยู่ตามร้านเกมเนี่ยเพราะว่าทุกคนไปเล่นกันที่บ้านแล้ว
เล่นที่บ้านแล้วก็เจอกันในโลกออนไลน์อะไรอย่างนี้ได้เลย
ครับ
แบบนี้คนส่วนใหญ่เขาก็น่าจะช้อปปิ้งผ่านออนไลน์มากกว่ามาร้านหรือเปล่า
อืมก็ได้ครับแต่ว่าการพบกันตรงๆการซื้อสินค้าโดยตรงเนี่ยจะดีกว่า ถ้าเป็นเด็กๆเนี่ยเขาต้องการที่จะซื้อสินค้าจับต้องได้หรือมาดูก่อนมาเลือกสินค้าด้วยครับผมก็เลยอยากมาถามพี่เขาด้วยว่าถ้าจะเปิดร้านเนี่ยมันต้องทำยังไงกันบ้าง
ครับ ครับ เดี๋ยวก่อนที่จะตอบคำถาม คุณเต้ยนะฮะที่ตะกี้ถามว่าให้กลุ่มคนกลุ่มนี้เยอะไหมนะครับกลุ่ม IT เนี่ยเราจะแบ่งกลุ่มลูกค้าเนี่ยก็จะมีกลุ่มpersonal ก็คือการใช้ส่วนตัวนะครับกลุ่มที่ใช้ Office กลุ่มที่ใช้กราฟิกกลุ่มที่ใช้Network and Security และกลุ่มสุดท้ายคือ Gamer นะฮะกลุ่ม Gamer เนี่ยถือว่าเป็นเราต้องบอกว่าเฮ้ยเราถือเป็นcategory ที่ใหญ่อันหนึ่งนะฮะทั่วประเทศนะฮะทั่วประเทศเลยนะครับเป็นกลุ่มที่ใหญ่เป็นสังคมอะไรของเขาอยู่นะฮะดังนั้นว่ากลุ่มเกมเมอร์ถ้ามันก็มีกลุ่มหนึ่งที่บอกว่าใช้ device อะไรฉันก็เล่นตามความสนุกของฉันแต่กลุ่มหนึ่งที่เป็น extreme ขึ้นมาหน่อยแพงเท่าไหร่ฉันก็จะซื้อนะฮะแพงเท่าไหร่ฉันก็จะซื้อ
ใช่ครับ
แผ่นรองเมาส์ที่ตะกี้บอกว่า500ถึง1,000ก็ยอมลงทุนนะฮะแล้วก็ พวก อุปกรณ์เมาส์คีย์บอร์ดต่างๆ ซึ่งบางตัวหลายพันบาทเขาก็ยอมลงทุนนะฮะประมาณนี้หูฟังเนี่ยต้องระดับเทพจริงๆนะฮะครับตะกี้ที่บอกว่า แล้วทำไมเขาถึงต้องมาที่ร้านนะครับต้องมาที่ร้านเพราะว่าเขาต้องการความมั่นใจหนึ่งนะว่าเอ้ย สินค้าของเขาเนี่ยเฮ้ย เลือกดูได้ถ้ามีปัญหาปุ๊บฉันเปลี่ยนฉันเคลมประมาณนี้ได้นะครับหรือบางทีว่าเฮ้ยไม่มั่นใจถามคนขาย
อ่า
บอกว่าเฮ้ยคนขายช่วยแนะนำหน่อยอันเนี้ยมันดีกว่าอันนี้ยังไงประมาณนี้ฮะเหมือน เราก็ซื้อสินค้าตัวหนึ่งชิ้นที่1กับชิ้นที่2เนี่ยสเปคมันต่างกันยังไงนะครับยิ่งถ้าคนขายเนี่ยเป็น นัก รีวิวของตัวสินค้าตัวเองเนี่ยเราสามารถตอบได้เลยว่าอันเนี้ยเรา test แล้วไอ้ตัวเนี้ย ดีกว่าสินค้าตัวนี้
อืม
นะครับแต่ว่าราคามันแพงกว่านะถ้าลงทุนโอเคแต่ budget น้อยนะก็ตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะฮะประมาณนี้
แต่ผมเห็นผล research พักหลังๆเลยเขาบอกว่ายอดออนไลน์ทุกๆร้านเริ่มสูงขึ้นสูงขึ้นคุณเต้ยควรจะต้องไปโฟกัสที่ออนไลน์หรือเปล่าครับหรือพี่มองว่ายังไง
ยอดออนไลน์เนื่องจากตอนนี้การเข้าถึงเทคโนโลยีทางด้าน ออนไลน์ต่างๆเนี่ยมันเยอะขึ้นมันยอดตรงนี้เยอะขึ้นแต่ว่าถามว่าการซื้อขายออนไลน์ มันก็เป็น จุดเริ่มที่ดีนะฮะเป็นจุดเริ่มที่ดีแต่ว่าตอนนี้เราต้องมาดูความพร้อมของเราด้วยความพร้อมของเราว่า
ครับ
ออนไลน์ไม่ใช่ว่าเปิดหน้าจอแล้วทิ้งไว้เลยนะประมาณนี้อันนั้นคือเว็บแบบ information
อ่าครับผม
ประมาณนี้เว็บแบบ information โอเคทำได้เว็บแบบ information สนใจก็มาติดต่อฉันมาเจอหน้าค่าตากันประมาณนี้ก็มีแต่ว่าถ้าจะเอาเว็บแบบ e-commerce จริงๆเนี่ยหลังบ้านคุณก็ต้องมีหลังบ้านคุณก็ต้องมีอย่างน้อยก็ต้องมีแอดมินมีคนจัดเตรียมสินค้ามีจัดส่งมีแผนกที่
อ่า อ่า
บางทีเขาอาจจะโทรคอเข้ามาบ้างก็ได้นะฮะหรือ การระบบการเก็บเงินนะฮะแล้วเมื่อส่งไปถึงลูกค้าระบบการรับประกันเป็นยังไงประมาณนี้คุณต้องคิดให้ครบลูปนะครับประมาณนี้สินค้าของ
อืม
IT เนี่ยมันต่างกับพวกการสั่งซื้อ สมุดหนังสือเล่มหนึ่งหนังสือเล่มหนึ่งส่งแล้วส่งเลยจบนะฮะไม่ต้องมีบริการหลังการขายแต่สินค้า
อืมใช่
IT เนี่ยมันต้องมีความเชื่อมั่นมันต้องมีความ บริการ after sale service ที่คอยติดตามมาด้วยนะครับ
และสิ่งหนึ่งคืออย่างเช่นผมเห็นเลยไม่ใช่แค่คุณเต้ยคนเดียวหรอกทุกคนที่เป็นรายใหม่ที่เข้าสู่ตลาดคือการคุยกับซัพพลายเออร์โดยเฉพาะคนที่จะเป็น partner กับเราบางรายก็คุยยากเหลือเกินบางรายก็คุยง่ายเหลือเกินแนะนำเทคนิคหน่อยสิครับ
อ๋อโอเคเนื่องจากว่า สมมุติว่าเราก็ไปซื้อของเขา
ครับ
นะระยะแรกนะเขาไม่รู้จักเราแน่นอนละเขา ถ้าไปให้เขาเปิดหน้าบัญชีเนี่ยเขาต้องบอกว่าเก็บเงินสด ยังไงก็เงินสดดังนั้นว่าเราเตรียมตัวเลยนะฮะเงินสดหรือบางทีไปหาแหล่ง
อืม
source of fund เนี่ยมาจากรายอื่นเพื่อ มาจากแหล่งการเงินอื่นเพื่อที่มาซื้อของเงินสดนะครับเมื่อเรา
อืม ครับผม
เทรดกับเขาได้แป๊บเดียวได้ระยะหนึ่งปุ๊บเราเริ่มขอเครดิต
ครับ อืม
วงเงินขอวงเงินบอกว่าวงเงินเนื่องจากฉันซื้อมา ปกติเดือนหนึ่งฉันซื้อของคุณในราคา วงเงินเท่านี้บาทดังนั้นว่า
ครับผม
ช่วยเปิดวงเงินให้ฉันขอเครดิตหน่อยได้ไหมนะฮะเริ่มค่อยๆค่อยๆ
อืม
ตอดทางด้านเครดิตนะฮะเครดิตแล้วระยะเวลาการจ่ายบอกว่าขอ15วันได้ไหมขอ7วัน 15วันแล้วก็เริ่มเป็นเดือนอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
อืม อืมครับ
ก็ วงเงินที่เขาก็ปล่อยให้ประมาณนี้แล้วก็เริ่มคุยกับเขาทีละขั้นทีละขั้นนะฮะถ้า
ครับผม
ธุรกิจเราโตไปอีกนิดนึง นะเราต้องการสั่งของมูลค่าเพิ่มขึ้น
ครับ
นะฮะเขาเห็นซัพพลายเออร์เราเห็นว่าเราจ่ายเงินกับเขาดีนะไม่มีการbad debt นะฮะเขาก็จะเพิ่มวงเงินให้เราก็ขยายวงเงินเพิ่มได้เขายินดีนะฮะเขาซัพพลายเออร์ยินดีที่ จะขาย แล้วก็ขยายวงเงินแล้วก็ขยาย credit term ให้เพราะว่าถ้าเราชำระเงินเขาดีนะครับดังนั้นจุดสำคัญคือ ห้ามเสียเครดิต
แต่ว่าช่วงแรกจุดเริ่มต้นยังไงก็ต้องใช้เงินสดก่อนไม่มีเทคนิคอะไรที่เป็นทางลัดมากกว่านั้นแล้ว
<laughs> ยังไงผมเชื่อว่าซัพพลายเออร์ ยังไงก็ต้องให้เงินสดก่อนเพราะว่าเขาก็ไม่รู้จักเรานะประมาณนั้น
คราวนี้พอเราเริ่มมีสินค้ามาลงที่ร้านแล้วการจัดเรียงสินค้าคุณกฤชวัฒน์ เราต้องมีโมเดลหรือเราต้องคิดแบบไหนเพราะผมเห็นบางร้านเนี่ยจัดยังไงก็ไม่สวยบางร้านจัดยังไงก็ดูดี
ครับโอเคการจัดเรียงสินค้าก็เป็น ศิลปะอย่างหนึ่งนะครับเป็นทั้งศาสตร์ทั้งศิลป์เป็นทั้งศาสตร์ด้วยแล้วก็เป็นทั้งศิลป์ด้วยนะครับก็คือว่าการบริหารร้านเนี่ยมันก็จะมีหลักๆก็จะเป็นบริหารร้านบริหารสินค้าแล้วก็บริหารคนนะฮะ การจัดเรียงสินค้าก็เป็นจุดหนึ่งที่เราคำนึงถึงนั่นหมายถึงว่า ถ้าสินค้าเนี่ย เรายกตัวอย่างคร่าวๆเรามีสินค้านับหมื่น SKU ถ้าเราเอาไอ้ตัวนี้มาวางไว้ตรงนี้แล้วก็อีกตัวนึงไปวางสเปซสปะสเปซสปะเวลาลูกค้ามา พูดง่ายๆอย่าว่าแต่ลูกค้าหาไม่เจอเลยเวลาเราจะขายของเราหาของตัวเองไม่เจอเลยประมาณนี้นะฮะประมาณนี้ดังนั้นว่าการจัดเรียงสินค้าเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญแล้วก็อีกอันนึง ยิ่งถ้ามี shop เยอะๆการจัดเรียงสินค้าจะเป็น pattern ที่เราจะเห็นได้ชัด ผมยกตัวอย่างร้าน 7-Eleven ขออนุญาต พาดพิงถึงร้านนะฮะปุ๊บสมมุติว่าเราก็ไปซื้อน้ำชาเขียวสักอันหนึ่งเราจะเดินเข้าไปรู้เลยว่าเดินเข้าไปปุ๊บตู้เย็นขวามือสุดเปิดเข้ามาปุ๊บอยู่มุมล่างสุดนะมุมล่างอันดับที่2นะฮะทุกร้านจะเหมือนกันหมดนะฮะเราด้วยความเคยชินที่เราเป็นลูกค้าเราเดินเปิดตู้ปุ๊บหลับตาหยิบได้เลยปุ๊บโอกาสถูกเนี่ยเยอะนะฮะประมาณนั้นเราก็การจัดเรียงสินค้าก็เหมือนกัน shop แต่ละ shop เนี่ยเราก็วาง pattern ที่ใกล้เคียงที่เหมือนกันที่เหมือนกันนะฮะเพื่อที่ ลูกค้าที่เคยมีประสบการณ์กับ shop ที่1กับ shop ที่2เนี่ยไม่ต่างกันนะฮะแล้วยิ่งถ้า shop เนี่ยมีพื้นที่กว้างขึ้นเนี่ยปุ๊บ การจัดสินค้าเนี่ยมันก็เป็นที่บอกว่าศิลปะอันหนึ่งก็คือว่าสมมุติว่าลูกค้าซื้อสินค้าตัวที่1แล้วโดยทั่วไปลูกค้ากลุ่มที่ซื้อสินค้าตัวที่1มักจะซื้อสินค้าอะไรต่อไปถัดจากตัวนี้เราก็จะวางสินค้าที่ตัวนี้ใกล้ๆกันแล้วก็ให้มีการเดินต่อเนื่อง ซื้อสินค้าตัวที่2ปุ๊บโดยปกติจะซื้ออะไรต่อไปก็วางสินค้าที่ต่อเนื่องนะฮะโดยที่ลูกค้าจะไม่รู้เลยว่าเราเนี่ยวางสินค้า ประมาณอย่างนี้อยู่แล้วดังนั้นว่าอารมณ์ของลูกค้าเราบริหารอารมณ์ลูกค้าด้วยว่าเวลาลูกค้าเดินผ่านไปปุ๊บเขาจะเลยนี่คือศิลปะอันหนึ่งนะฮะประมาณนี้จริงๆว่ามันก็คือศาสตร์ด้วยนะ
นี่เลยเป็นศิลป์เนาะ
ในการจัดเรียงถ้าจัดเรียงสินค้าในบทเรียนต่างๆก็จะมีด้วยนะฮะครับ
ส่วนร้านของคุณเต้ยเนี่ยพอเป็นการขายสินค้าให้กับกลุ่มเกมเมอร์คุณฤชวัฒน์ผมว่ากลุ่มนี้จริงๆถ้าถามว่าใหญ่ใหญ่แต่ถ้าเทียบกับตลาดแล้วผมว่าก็จะไซส์อยู่ประมาณเท่านี้ในขณะที่ดีไม่ดีร้านค้าที่ออกมาจะแย่งชิ้นเค้กเนี่ยเยอะเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น คุณเต้ยเขาควรจะต้องวางแผนยังไงที่จะทำให้ร้านเขาแตกต่างหรือว่าคุณกฤชวัฒน์มีอะไรแนะนำคุณเต้ยไหมครับ
ในฐานะที่คุณเต้ยบอกว่าเอ้ยคุณเต้ยเพิ่งเริ่มทำแล้วก็ budget ยังไม่เยอะ
ครับ
นะฮะสิ่งที่คุณเต้ยจะขายได้ก็คือขายตัวเองแหละตัวเองก่อนละว่าตัวเองเฮ้ยฉันน่ะจบวิศวะคอมหรือ เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์มาฉันเป็นนักเกมเมอร์ฉัน รีวิวเกมฉันเล่นเกมฉันเป็น เกมเมอร์เป็นแบบ คลั่งมากประมาณนี้ดังนั้นว่า ใครที่จะมาหาฉันเนี่ยมาเลย
อืม
ที่เกมเมอร์เนี่ยจะต้องมาหาคุณนะครับคุณสามารถบอกได้เลยเป็นจากว่าสินค้าตัวไหนดีปุ๊บกลุ่มนี้เวลาเขาจะซื้อเขาก็จะมาหาคุณมาปรึกษาคุณ
ครับผม อืม
นะมาปรึกษาปุ๊บบอกว่าเอาอย่างนั้นมาดูที่ shop ผม
อืม
มาดูที่ shop ผมเนี่ยผมมีตู้เดียวเองอ่ะผมมีแค่ตู้เดียว เนื่องจากว่าผมทุนไม่เยอะผมมีแค่ตู้เดียวแต่ว่าผมเนี่ยผมเลือกเหมาะสำหรับกลุ่มเกมเมอร์ที่ เป็น target ของเราอยู่
อืม
นะเอาถ้า target เราบอกมาปุ๊บคุณมาดูว่านี่ไง คุณเหมาะกับรุ่นนี้มากกว่ารุ่นนี้เพราะคุณถนัดมือซ้ายนะคุณถนัดไอตัวเนี้ยมากกว่ารุ่นนี้เพราะว่าคุณชอบเกมประเภทยิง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 
อืม อืม
คุณถนัดไอตัว ตัวบังคับแบบอย่างนี้เพราะคุณถนัดเกมรถแข่งประมาณนี้ฮะแล้วไอตัวนี้ดีกว่าไอแบบนี้ยังไงดีกว่าจอยสติ๊กอะไรพวกนี้ยังไงนะฮะเขาสามารถแนะนำได้แต่ว่าจุดที่ถ้าสมมุติว่าเราเป็นร้านเล็กๆแล้วเรา
อืม
niche จริงๆเราต้องทำตัวเองให้เป็นกูรูนิดนึง
อืม
เป็นต้นทุนสินค้าไม่ได้เป็นต้นทุนตัวเราเองแล้วล่ะที่เราต้องปั๊มขึ้นมาแล้วล่ะ
ใช่ ใช่
ครับผม
หลอมตัวเองกับร้านเนี่ยให้เป็นหนึ่งเดียวกัน นะฮะ
สุดท้ายแล้วฝากนิดนึงแล้วกันครับสำหรับร้านตอนนี้ร้านคุณเต้ยได้ข่าวว่ามีทั้งออนไลน์แล้ว
อ่าใช่ครับแล้วก็หน้าแฟนเพจ
ครับ
Facebook ด้วย
ชื่อร้านอะไรครับ
ชื่อร้าน Hardware Rally ครับผม
Hardware Rally RALLY นะครับ
อ่า อ่าใช่
แล้วก็ทางเว็บไซต์ก็ใช้ชื่อนี้เหมือนกัน
เป็นตัว HW ครับ
เป็น HW นะครับคุณเต้ยวางแผนต่อไปยังไงบ้างวันนี้
ก็วันนี้ได้ความรู้จากพี่เขาเยอะมากครับก็เดี๋ยวกลับไปปรับใช้กับร้านของตัวเองแล้วก็ต้องวางแผนต่อไปว่าผมจะต้องทำไงกับธุรกิจของตัวเองด้วย
อาจจะมีข่าวดีเรื่องเปิดหน้าร้านเร็วๆนี้
ครับผม
ครับขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ
ได้ครับวันนี้ต้องขอบคุณทั้งสองท่านมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ